มีอยู่3แคมเปญอยู่เลยนะครับผมเรียกว่า ad sequence นะครับผมโอเค คราวนี้ ไอตัว sequence พวกนี้มันจะก็อัตโนมัตินะฮะคราวนี้เรามาดูอีกอันหนึ่งที่เกี่ยวกับautomate ที่อยู่ในระบบนะครับ ว่าไอ ad พวกอันเนี้ยเวลาเราทำ automate เนี่ยมันทำยังไงได้บ้างนะครับ ผมยกตัวอย่างตัว workflow ตัวนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะโชว์ workflow ตัวนี้นี่ครับ เรา workflow ของผมเนี่ยครับ workflow ตัวเนี้ยเวลาเราใช้ workflow ขึ้นมาเราก็ trigger จากคนที่เป็น list ของคนที่เป็น MQL SQL เห็นไหมครับ นะครับ แล้วผมก็บอกว่าให้มันเนี่ยครับ add audience นะครับ ไป existing audience ไปที่นี่หมายความว่าทุกคนที่เป็น MQL หรือ SQL หรือ opportunity เนี่ยก็จะเข้าไปใน audience นี้อัตโนมัติ นี่คือสิ่งที่ผมยกตัวอย่างแล้วกันเครื่องมือที่ว่านะครับ เวลาคุณจะ create audience นะครับ คุณก็จะ create นะครับ add to audience เห็นไหมครับ add to audience แล้วคุณก็ choose audience choose ได้เลยนะครับ หรือว่าเลือกที่มันมีอยู่แล้วครับ ก็ choose audience ที่มีอยู่เข้าไปใน test audience เนี่ยผมยกตัวอย่างเนี่ยครับ ก็เข้าไปใน test audience อย่างนี้ได้เลยครับ หรือจะให้มัน remove นะครับ ก็คือใช้ workflow ในการสั่งให้มัน remove to from audience นะครับ ก็ choose audience นะครับ remove ออกจาก test ใช่ไหมครับ อย่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกันครับ หรือคุณจะ if condition ก่อน if condition ตรงนี้นะครับ if ว่าสมมติ if ว่านะครับ if ว่า ad interaction นะครับFacebook page หรือ ad set campaign ID is any of นี่คือแคมเปญที่เรารันอยู่เนาะสมมติว่าเรามีแคมเปญสมมติมี ebook e b o o k ebook something new lead ebook สองอันนี้แล้วกันฮะใครเนี่ยมาจากแคมเปญใคร engage กับแคมเปญเหล่านี้ interaction กับแคมเปญเหล่านี้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือมี ad a d s a d s a d s ad interaction นะครับผมแล้วกด save ตึ้งขึ้นมาครับ ก็จะออกมาเป็นกิ่งนะครับ คนที่มี ad interaction ก็ค่อย move แต่คนที่แล้วก็ค่อยอะไร ค่อย move ออกจาก audience นะครับ ก็คือค่อย remove ออกจาก audience remove ออกจาก audience ที่ชื่อว่า test สมมติอะไรครับผม อันนี้ก็คุณถ้าคุณ map ไว้คุณก็จะสามารถเซตเคลื่อนไขเป็นกิ่งเป็น workflow อย่างนี้ได้ แล้วก็นอกจาก move ไปแล้วนะคุณยังสามารถสั่งให้มัน add เข้าไปก็ได้ เมื่อกี้เล่าให้ฟังแล้วเนาะก็คือเครื่องมือเนี่ย ก็คือการ manage audience ต่างๆ กับเครื่องมือหรือ filter data ที่อยู่ใน CRM ก็สามารถ manage ด้วยแคมเปญแบบนี้ได้เลยนะครับ โดยเงื่อนไขแค่ว่าคนคนนั้นเขาคลิก ad เขาหรือว่าเขา interact กับ ad ของเราก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็คือสามารถ map audience แบบนี้ได้เลยนะครับ audience เนี่ย จะ manage ได้ผ่าน workflow นี้ นี่คือเครื่องมือของ workflow ที่เราสามารถ manage ทั้ง add to audience ad interaction แล้วก็ filter ลงมาแบบนี้ได้เลยครับ ก็คือ 2 ตัวที่ผมเล่าอยู่ในนี้นะครับว่า interaction ของตัว ad เนี่ยครับว่าเป็น ad audience หรือเนี่ยครับที่ผมทำเมื่อสักครู่ตัวอย่างเมื่อสักครู่นะครับว่า delay ไป 14 วัน แล้ว if ว่าเขา interact กับตัว new lead ebook อันนี้ปุ๊บเนี่ยก็ให้มัน remove ออกจาก audience อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของใช้ workflow ในการ manage